สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ้าว ยินดีต้อนรับกันตอนเช้าๆ นะ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นะ หลังหวยลาวออกเมื่อคืนนี้ ออกไปแล้วนะ รู้สึกว่าจะเป็น 62 กับ 71 นะ <laughs> แม่ 71 มันมาของมันได้นะ 71 72 อ่ะ เรามาตามเลขสูตรเซียนหลองนะ เลขตัวตั้งเอา 10 บน 10 บนบวกกับ 2 นะ เอ้ย ลบ 2 นะ 10 บนลบ 2 แล้วก็เดินไป 6 ตัว เซียนหลองบอกว่ามันมาตัวหนึ่งนะ เหลืออีก 4 ตัวข้างล่างนี่ มันอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง หายังไงก็หาไม่เจอ หายังไงก็หาไม่เจอ ไอ้เซียนก็มีวิธีการทำนะ ความลับนี้เซียนไม่ค่อยบอกกันนะ ตัวใครตัวมันล่ะ ในการคำนวณตัวเลข แต่ว่าถ้าเราไปทำด้วยกันเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเอาของเราไปแมทกับของเขา ของเขาไปแมทกับของเรา เอา เผื่อมีประโยชน์ก็จะลงให้ FC แฟนช่องได้ชมกันนะ อ่ะ ตามชมนะครับผม เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเอาลงอีกนิดหนึ่ง นี่เลขเซียนหลองนะ แต่ยังไงเราก็ไม่ลืมคำเตือนนะ ฟังคำเตือนกันซะก่อน คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล N3 และ N6 ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 เขาพัฒนาอยู่แต่ของปู่เยี่ยมยังล้าหลังนะ ก็ทำไปตามภาษานี่แหละนะ วันที่เท่าไหร่นะ ลงให้หน่อยนะ วันที่ 1 นะ 1 ธันวาคม 2567 แต่จะทำให้ดูนะ เอาสักทวนสักสามงวดนะ 665 นะ นี่เราเอา 2 เราเอา 2 ลบนะ สมมติว่ามัน 665 ก็ใส่ 2 ลงไป ใส่ลงไปสักสามตัวเลยนะ เดี๋ยวแต่ละช่องมันจะมีประโยชน์นะ 222 นะ เอาช่องนี้นะ 6 ลบ 2นะช่องนี้ให้เป็นลบนะ6 ลบ 2จะมาตัวไหนนะมา4นะ ก็จะได้4 5 6นะครับผม เขียนตรงนี้นะ4 5 6 7 8 9ท่านบอกว่ามันมีหนึ่งตัวนะ4 5 6 7 8 9นี่ ไอตัวข้างล่างนี่ที่เหลือ4ตัวมันอยู่ตรงนี้นะ เอาข้างแล้วอย่างนี้นะ4 5 6จุดแล้วก็7 8 9ตรงนี้0 1 2 0 1 2มาใส่ตรงข้างล่างนะเอาใส่ตรงไหนดีใส่ตรงนี้นะ0 1 2 3ท่านบอกว่าทางนี้มันก็จะมีตัวหนึ่งทางนี้ก็จะมีตัวหนึ่งนะ ผลปรากฏว่า เลขออก962นะ962มีตัวไหม962นี่6อยู่ตรงนี้นะ2อยู่ตรงนี้ ผลออกนะ ผล962ข้างล่างก็มีหนึ่งตัวจริงๆข้างบนก็มีหนึ่งตัวนะ ให้ FC หาวิธีจับใส่กันนะ ถ้า หลักร้อยนะ6 6กับ2นี่บวกกันนะตรงนี้เป็นบวก จะได้หลักร้อยนะ ขีดมาทางนี้นะเป็นร้อย2 บวก 6เป็น8นะ890เข้า962เข้าร้อยนั่น ทำ ทีเดียวได้สองสูตรนะ890 9เข้าร้อยนะ มางวดนี้692นะอ่าน692แต่เขียนผิดนะตรงนี้6962บวกด้วย222เดี๋ยวจะบวกให้ชมนะเอาหลักสิบ กับหลักร้อยก่อน ช่องนี้เป็นลบนะ10ลบด้วย2เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่6ลบ2ก็เหลือ4เหมือนเดิมนะ4 5 6 7 8 9 ทางนี้ก็เหลือเลขที่เหลือ4ตัวนะ0 1 2 3เรามาดูฝ่าย หลักร้อยเรานะร้อย มาถูกไหมนะ ตรงนี้เป็นบวกนะ2บวก9เป็น11นะ11ก็1 2 3แน่เฉียดนะ9บวก2เป็น11 1 2 3เข้าเลขล่างนะ อ้าวเข้าแต่4ตัวเดียวนะครับผมนี่ มันเป็นเลขเป่านะเนื่องจากว่าเป็นเลขเป่า ผลออก ก็คือ044นะ เรามาดูงวดนี้นะ044จะมี221ไหมนะ เอา2ลบนะหลัก10 2ลบ4เหลือ2นะ2 3 4 5 6 7อีก4ตัวที่เหลือนะ จะต้องมีมา8 9 0 1หลักร้อย2บวก0เป็นบวกนะเขียนลงพร้อมกันเลย ได้2นะ2 3 4ติดร้อยนะ มันก็ ติด2 2 1มันมาของมันนะ นี่มันมีเข้ามีหลุด แต่ว่าล่างก็มาติดอีกนะติด3ล่างนี่อีกนะเหมือนงวดนี้นะติด2 3ล่าง8 9 0ติด0ล่างติดล่างได้อีกนะให้ระวังนะ2บวกร้อยเนี่ยไปติดล่างได้นะเป็นเลขวิ่งล่างได้ ผลออกตัวไหนครับผม2 2 1นะ ดูว่า2อยู่ตรงไหน1อยู่ตรงไหนนะนี่2นี่1นะ เลขล่าง38ตรงนี้นะ ผล221นะ หลักร้อยก็ถูกนะหลัก6ตัวมาตัวก็เข้านะแล้วก็4ตัวมาตัวก็เข้า เรามาดูวันนี้ วันสุดท้ายนะ2 2 2 2ลบ2นะลบลบลบเหลือ0นะ6ตัวนะ0 1 2 3 4 5อีก4ตัวสุดท้ายนะจะต้องมา6 7 8 9นะ หลักร้อย มาได้ตัวไหนนะ ตัวนี้นะ2บวก2นะหลักร้อยได้2เดี๋ยวมันจะติดล่างอีกไหมคอยดูนะ4ได้ตัวไหน ได้4นะขึ้นก่อนเพื่อนเลย5 6ติดร้อยนะ4 5 6FC บอกว่าจะมาตัวไหนนะ ถามจริงๆแล้วจะมาตัวไหนนะ มันอยู่ไม่เกิน3ตัวนี้นะ0 1 2ตรงนี้ เซียนปู่เยี่ยมพารวยก็เป็นเซียน ไปจับกับแกก็มีวิธีการจับนะก็คือเอา หลักหน่วยในบวก6นะ7 8มาตัวนะ ไล่หน่วย7 8มาตัวนะ7บวก6เป็น3นะ3 4มาตัว3บวก6เป็น9นะ9 0มาตัวอ่ะ หลัก10 7 8 9 0 3 4 5 6 9 0 1 2เอาแค่นี้นะ เอา7 8 3 4นี่มา หลักหน่วยนะ9 0 5 6 1ติดหลัก10ถ้า ของเซียนหลองไม่ผิดนะก็จะมาที่7 8เป็นหลักนะ ชนของปู่เยี่ยมนี่แหละจับชนกันซะเลย แล้วก็ 7 8เป็นหลักหน่วยนะ 0 1นี่1ก็มี0ก็มี2ก็มีจับมาใส่7กับ8นะ07 08 17 18 17 18แล้วก็27 28สำหรับชุดบนนะ สำหรับชุดล่าง ล่างเอานี่แหละ4 5 6นี่แหละจับใส่9นี่9นะ94 95 96เลขจากเซียนนะมีเท่านี้นะ จะมาตัวไหน หมดเวลาครับผมอำลาพาจากนะ เอาเลข3ตัวให้ซะหน่อย นะ08นะเอานี่56นี่มานะ508 518 528นะไม่เอา5ก็เอา6ใส่นะหรือ4ใส่ ลองดูนะมันชอบมา5กับ6มาล่างได้จับใส่9พอดีเอาไปแล้วไปแล้วหมดเวลาตั้งนานนะกินเวลาท่าน นะครับผมชมบรรยากาศ รอบๆนะ ตอนนี้แดดออกแล้วนะ มาที่สาบัว